อ่า นิ่งแล้ว อันนี้จะเป็นลายกระโปรงนะคะ ที่แม่ออนถัก อ่า ใต้กระโปรง กระโปรงเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วกระโปรงจะเป็น สายผูก ทำเป็นสายผูก หูรูดค่ะ หูรูด เอวเล็กเอวใหญ่ใส่ได้นะคะ ตรงนี้ อ่า ทำเสร็จแล้วเป็นลายใบสนคู่ ทีนี้ อ่า แม่ออนจะมา ถักเสื้อค่ะ ถักเสื้อให้คู่กัน เป็นลายใบสนนี่แหละค่ะ อ่า ที่ลูกค้าเขาสั่ง พอดีก็เลยต้อง วันนี้ก็เลยต้องอัดคลิป สอนเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าที่ยังเพิ่งเริ่มหัดถักนะคะ ก็จะเป็นแม่ออนใช้ ไหมวีนัส เส้นสิบหก ไหมวีนัสเส้นสิบหกนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ส่วนกระโปรงนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยกรัม ก็จะเหลือสามร้อยกรัมนี่ก็จะทำเป็นเสื้อ <coughs> ทำเป็นเสื้อค่ะ เริ่มต้น จากการทำห่วง คอเสื้อนะคะ คอเสื้อนี้แม่ออนจะทำห่วงที่ห่วงห้าโซ่ห้า อ่าห่วงแรกนี้ห่วงแรกเริ่มต้นที่ห่วงแรกนี้โซ่สิบ ทำเป็นวงกลมนะคะให้มันได้หนึ่งห่วง พอหนึ่งห่วงแล้วห่วงที่สอง ห่วงที่สองก็โซ่ห้า ขึ้นมาแล้วก็พันหัวเข็มลงหลักตรงนี้ ก็จะได้เป็น ห่วงที่สองนะคะนับไปให้ได้เก้าสิบแปดห่วง อ่าเก้าสิบแปดเอาร้อยสิบสองห่วงแล้วกันนะคะเพื่อแขนก็จะได้แบบใส่สบายสบายหน่อยนึง ก็จะขึ้นโซ่ นะตัวนี้ออกก่อน ขึ้นโซ่ห้านะคะ นี่ทำมาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ ห้าแล้วก็พันหัวเข็มนะคะหันกลับมา อ่า ช้อนตรงนี้นะคะ ช้อนตรงห่วงแล้วก็ เหลือสองนะคะแล้วก็พันให้เหลือหนึ่งนี่ก็จะได้หนึ่งห่วงแล้วทำง่ายๆค่ะไม่ต้องทำยาก หนึ่งสองสามสี่ห้าพัน อ่า หนึ่งสองสาม เอาห้าแล้วค่ะนี่ห้าแล้วพันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็หันกลับมา ทำอย่างนี้อยู่ที่ ร้อยสิบสองห่วงนะคะ นี่คือการเริ่มต้นทำคอถามว่าคอทำไม โซ่เยอะจัง แม่ออนจะทำเสื้อตรงที่แบบ แบ่งคอแบ่งแขนทีเดียวเลยไม่ไม่ได้ทำหน้าต่ำหลังสูงนะคะตรงนี้แล้วเรามาเก็บคออีกทีหนึ่ง นะคะลายนี้ ให้มันได้ ตรงนี้ได้ ร้อยแปดร้อยสิบสองห่วงนะคะ สามสี่ห้าตรงนี้เป็นวิธีการทำห่วงนะคะ จะทำง่ายๆของแม่ออนจะทำง่ายไม่มีอะไรมาก ห้าแล้วก็ พันหัวเข็มแล้วก็กลับมาก็มา มาตักเอาตรงโซ่เอ่อตรงห่วงตรงนี้แล้วก็ควักขึ้นมานะคะ ควักขึ้นมาแล้วก็พันหัวเข็มเหลือไว้ เหมือนเราทำหลักนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ได้ละ สองสามสี่ห้าแล้วก็พันหัวเข็มอีกรอบ นั่งท่านี้ไม่ถนัดเลย อ่าเนี่ยแล้วก็พันหัวเข็ม ทำให้มันได้ร้อย สิบสองห่วงนะคะเดี๋ยวแม่ออนได้ร้อยสิบสองห่วงแล้วเราก็มา อ่าแล้วเราก็จะมาขึ้นลายขึ้นลายแล้วค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง